แล้วมาอาจารย์ สวัสดีครับบริษัทเจียรักษานะครับวันนี้จะมารีวิวการใช้ NPA นะครับ NPA มีหลายไซส์หลายขนาดเราใช้จะเลือกยังไงใช้แบบไหนนะครับจะดูกันในคลิปนี้นะครับ คือตัว NPA เนี่ยการใช้ไม่ยากครับแต่เราต้องวัดขนาดก่อนครับถ้ายาวเกินไปก็จะใช้ไม่ได้สั้นเกินไปก็ไม่ได้ครับ ขนาดต้องพอดีกับคนไข้นะครับนะโดยการวัดขนาด NPA เนี่ยเราวัดจากปลายจมูกครับถึงติ่งหูครับหรือทากัสก็ได้ นะครับนะในคนก็เห็นครับว่ามีทากัสนะครับนี่คือติ่งหูนะแล้วนี่คือจมูกนะครับ เราวัดก็วัดจากปลายจมูกถึงติ่งหูนะครับดูขนาดนี้ก่อน ยาวไปเห็นไหมครับยาวทากัสไปเยอะ ขนาด9ไม่ได้ละ 8.5 ครับก็ยังยาวอยู่ เอาละ 7.5 ครับ อันนี้ขนาดใกล้พอดีละ ขนาดที่ได้ตามหุ่นตรงนี้นะครับหรือคนนี้คือขนาด7นะครับเห็นไหม พอดีครับ เอาละจากปลายจมูกถึงติ่งหูนะครับส่วนความใหญ่ของตัวหลอดนี้นะครับเวลาวัดความใหญ่เนี่ย เราจะวัดจากตัวของ นิ้วก้อยของคนไข้นะครับว่านิ้วก้อยเนี่ยขนาดไหนเพราะคนเราใช้นิ้วก้อยแคะจมูกเสมอนะครับจะใหญ่ไปก็ไม่ได้เพราะเข้าจมูกไม่ได้เล็กไปมันก็อากาศผ่านน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเนี่ย